ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน การนำเสนองาน Best Practice ด้านครูผู้สอนระดับปฐมวัย ชื่อผลงาน การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย โดย นางสาวอรทัย ดาดขุนทด ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนวัดเกาะลอยวิเวกวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง เรียนวัดเกาะลอยวิเวกวิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน จำนวนบุคลากรทั้งหมด สิบสอง คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน หก คน พนักงานราชการครูจำนวน หนึ่ง คน ครูจ้างสอนจำนวน สี่ คน โรงเรียนวัดเกาะลอยวิเวกวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยเปิดทำการสอนสองระดับ ระดับปฐมวัย อนุบาลสอง ครูผู้สอน นางสาววัชรินทร์ วุฒิรัตน์ และอนุบาลสาม ครูผู้สอน นางสาวอรทัย ดาดขุนทด หนึ่ง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติที่นำเสนอ โรงเรียนวัดเกาะลอยวิเวกวิทยาคาร ได้นำแนวทางการจัดประสบการณ์ มาจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัย เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย การศึกษาตามความคิดของจอห์น ดิวอี้ คือ ความเจริญงอกงามทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา และคุณธรรม ดังนั้น กระบวนการสร้างสรรค์ประสบการณ์ใหม่ที่ต่อเนื่อง ต้องส่งเสริมให้เกิดประสบการณ์ใหม่ เพื่อเป็นวิถีนำไปสู่ความรู้ ความเข้าใจในปัจจุบันและอนาคตได้ ดอกเตอร์มาเรีย มอนเตสซอรี่ วิธีการสอนเริ่มจากการสังเกตเด็ก ศึกษาพัฒนาการของเด็ก ความต้องการและความสนใจของเด็ก โดยมีแนวปรัชญาที่เชื่อมโยงทุกสิ่ง และคำนึงว่าเด็กทุกคนมีความสำคัญ การเจริญเติบโตของเด็กปฐมวัยเกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านความคิดสร้างสรรค์ โดยมีแบบแผนที่แตกต่างกันออกไปจากพัฒนาการด้านอื่นๆ เด็กช่วงอายุ สองถึงสี่ ปี เด็กสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ตรง ประสาทสัมผัส ที่พร้อมสำหรับสิ่งแปลกใหม่ตามธรรมชาติ เริ่มมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มักทำในสิ่งที่เกินความสามารถของตนเอง ชอบจินตนาการ จวบจนอายุช่วง สี่ถึงหก ปี เด็กเริ่มสนุกสนานกับการวางแผน การเล่น และสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ แม้จะไม่เข้าใจในเหตุผลมากนัก เด็กชอบทดลองเล่นบทบาทสมมุติต่างๆ โดยใช้จินตนาการของเด็กเอง ความคิดสร้างสรรค์ เป็นกระบวนการคิดที่เกี่ยวข้องกับการคิดสิ่งใหม่ๆ ซึ่งขัดแย้งกับความคิดเดิมๆ โดยดึงเอาประสบการณ์เก่าๆออกมาทั้งหมด และเลือกที่จะสร้างแบบแผนใหม่ๆ ออกมาให้ปรากฏ ซึ่งการจัดแบบแผนของการคิดใหม่นี้ เป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละบุคคล ประกอบด้วยสองส่วน คือ ความคิดคล่องตัว เป็นความสามารถที่ผลิตความคิดที่นุ่มนวลและรวดเร็วในการแก้ปัญหา และความคิดยืดหยุ่น เป็นความสามารถในการค้นพบลักษณะที่มีความหลากหลาย สมองมนุษย์สามารถคิดเชื่อมโยง ประสานสัมพันธ์กันระหว่างความรู้และประสบการณ์ ทำให้เกิดการต่อยอดความรู้เดิมและการต่อเติมจินตนาการออกไป การใช้กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ฉีก ตัด ปะกระดาษ จากการจัดประสบการณ์ตามหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ พบว่ายังมีเด็กบางคนที่มีกล้ามเนื้อมัดเล็กที่ไม่แข็งแรง และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตายังไม่สัมพันธ์กันดีเท่าที่ควร ครูจึงได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงานนวัตกรรมถอดบทเรียน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัย สอง เพื่อให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ สาม เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ชีวิตประจำวันของเด็กปฐมวัย สี่ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาของเด็กปฐมวัย สาม ขั้นตอนการดำเนินงาน กระบวนการผลิตผลงานรูปแบบวิธีการในการพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ หนึ่ง จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ทุกหน่วยการเรียนรู้ สอง จัดการเรียนรู้โดยตอบสนองต่อความต้องการพื้นฐานตามธรรมชาติในการค้นหาความหมายด้วยการให้เกได้สำรวจและเรียนรู้สิ่งต่างๆ สาม จัดบรรยากาศที่เหมาะสมซึ่งเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ เนื่องจากอารมณ์และการเรียนรู้เป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ได้ และอารมณ์มีผลต่อรูปแบบการเรียนรู้ สี่ จัดการประเมินพัฒนาการให้เป็นกระบวนการอย่างต่อเนื่อง และเป็นส่วนหนึ่งของการจัดประสบการณ์ ห้า จัดประสบการณ์การเล่นและการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กโดยองค์รวมอย่างต่อเนื่อง หก มีความเมตตาและหวังดีต่อเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยการแสดงความรักและความห่วงใยอยู่เสมอ พยายามใช้คำพูดกระตุ้นจินตนาการของเด็กระหว่างการทำงานเสมอ เจ็ด ให้ผู้ปกครองมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างประสบการณ์ขณะที่อยู่ที่บ้าน สี่ ผลการดำเนินการผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็ก และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาได้ดี สอง สามารถกระตุ้นความสนใจให้เด็กอยากเรียนรู้และลงมือปฏิบัติ สาม กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ฉีก ตัด ปะกระดาษ ช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กได้ครบทั้งสี่ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา สี่ เด็กปฐมวัยเกิดจินตนาการ มีกระบวนการคิดเชิงสร้างสรรค์ เด็กสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดี ส่งผลต่อพัฒนาการที่ดีโดยองค์รวมของเด็ก ปัจจัยความสำเร็จ ด้านการบริหารจัดการ ผู้บริหารส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูมีความตั้งใจ นำการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ด้านสื่อและเทคโนโลยี จัดหาสื่อได้สอดคล้องกับการเรียนรู้ของเด็ก ด้านการประสานงานชุมชน ได้รับความร่วมมือในการจัดประสบการณ์ส่งเสริมการเรียนรู้จากผู้ปกครอง หก บทเรียนที่ได้รับ ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้เด็กได้รับการพัฒนาทักษะความคิด จินตนาการที่เหมาะสมตามวัย เช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามจินตนาการ กิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลปะ เจ็ด การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการปั้นดินน้ำมันระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเา ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีก ตัด ปะ ระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แปด การขยายผล ต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีการปฏิบัติ หลังจากที่ครูทำการสอนแล้ว ครูนำผลของการพัฒนามาพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับนักเรียนพัฒนาต่อไป และเผยแพร่เอกสารแผ่นพับประชาสัมพันธ์โรงเรียนในการประชุมผู้ปกครอง ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะลอยวิเวกวิทยาคาร คณะครู นักเรียนชั้นอนุบาล สอง และ สาม และผู้ปกครองที่คอยช่วยเหลือและให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กปฐมวัยครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องด้านการจัดการศึกษา แก่ครูและผู้ปกครองต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ